อ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องตาลนะคะ วันนี้น้องตาลก็พามาอยู่ที่ตำบลมาบปลาเค้าอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้ก็พามาดูบ้านหนึ่งหลังนะคะ พร้อมที่ดิน4ไร่1งานนะคะ ก็เป็นบ้านทรงไทยด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นบ่อน้ำกว้างๆแบบนี้เลย น้ำไฟเข้าถึงหมดแล้วนะ เดี๋ยวน้องตาลจะพาดูรอบๆนะคะ แล้วก็ดูในบ้านนะคะ ส่วนในตัวบ้านนี้มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆบ้านกันเลยนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่เปี่ยวแล้วก็อยู่ใน ตัวหมู่บ้านเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านเยอะมากเลยข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูในบ้านกันค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะน้องตาลก็ยืนอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ บ้านข้างบนจะเป็นไม้นะคะ ข้างล่างจะเป็นปูนนะคะ ก็เรียกง่ายๆว่ากึ่งปูนกึ่งไม้ประมาณนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในบ้านกันนะคะ เนื้อที่4ไร่1งานนะคะ ขายในราคา4 ล้านบาทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นลักษณะ2ชั้น ด้านล่างก็จอดรถได้ด้วยนะคะ แล้วก็ จะเป็น ห้องครัวตรงนี้นะ ชั้นล่างมี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ แล้วก็1ห้องครัว แล้วก็เป็นห้องโถง ข้างบนก็จะเป็น2ห้องนอน 1ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมเพียงแค่2กิโลนะคะ ถนนเพชรเกษมของอำเภอท่ายางนะ แปลงนี้อยู่ตำบลมาปะขาว อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ บ้านเลขที่5นะคะ หมู่10 ตำบลมาปะขาว อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ก็ถ้า search Google นะคะ search ดูพื้นที่อ่ะ search วัดเขาพรมชะแง้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆนั่นแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะคะ ทางเจ้าของบ้านเขาบอกเปิ้ลว่าไม้เป็นไม้ดีนะคะ ไม้สักทั้งหลังนะคะ เปิ้ลก็ดูไม่เป็นหรอก เจ้าของบอกค่ะ โอเค ชั้นบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง ห้องพระ นี่ก็เป็นห้องนอนค่ะ บ้านหลังใหญ่นะคะ2ชั้น สำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการบ้านนะคะ อยู่ในอำเภอท่ายางอะค่ะ แปลงนี้นำเสนอเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านเยอะชุมชนใหญ่เลย อยู่ใกล้กับโลตัสท่ายางด้วยนะคะ ใครที่อยากได้บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับห้างนะคะ ก็ ไปโลตัสประมาณ 2 กิโลครึ่ง ประมาณนั้นแหละค่ะ อยู่ฝั่งเดียวกับโลตัสเลยค่ะ โลตัสท่ายางลอง search ได้นะคะ นี่บริเวณชั้นล่างนะคะ รอบๆบ้าน น้ำประปาของ อบต.นะคะ อบต.มาบปลาเค้า อันนี้บริเวณด้านหลังบ้าน เดี๋ยวเปิ้ลพาเดินดูบริเวณบ้านนะ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์เปิ้ลได้เลยนะคะ 0839195488 นะ ขายที่ราคา 4 ล้านบาทค่ะ เนื้อที่เยอะ กว้างขวางเลยค่ะ 4 ไร่ 1 งาน 4 ล้านบาท ในบริเวณพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆด้วยนะคะ แล้วก็มีบ่อปลานะ เขาปล่อยปลาไว้เยอะเลยค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เปิ้ลก็ล่ำลาไปก่อนนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะ